ใครมันบิด
ไม่รู้มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันไปนู่นเหลียวดาวอังคารแล้ว
อืม
เด็กตีไหนมันหลองวะ อ้าว น่ารักไปเห็นไอ้จ๊ะ ลงรถนี่อะไร
เบอร์ซี่ทำไมเลือดออก
เออ เบอร์สี่ทำไมเลื่อนรถอ่ะ ขับรถไปนี่ก่อนเลยก่อนน่ารักเราจะขับรถ
เฮ้ยคน
โอเคแป๊บนึง ตรงไหนตรงไหนยิงได้ไหม ไป
ตายไหมตายไหม
อ้าวตัวเม็ดเดียวตายเลย
สวยสวยสวย
แค่จะเอา damage เองอะ
ยิงยิง
น่าดาตายยัง
ไอ้ยิง ไม่ตายไม่ตาย
แล้วมันอยู่ไหนอะเหรอ
ไอตัวเด็กเกี่ยวไหมอ่ะไอตัวที่พวกมันยิงตายไหม
อ๋อ
ที่น่าปลอดภัย
เพื่อนมันคือคนที่ยิงอาดาหรือเปล่า
อืม
พูดอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
นู่นไง
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
โคโน่สวย
ตายไหมพวกมัน
ตาย
ว้า
ตอนเรามันเหลือนมันจะเยอะมันจะมากว่าตอนเรา ไอ้นั่นอ่ะมันจะมากว่าตอนเรา ยังไม่หล่อม
อืมมันลมอยากนั่นเลยยังยิงนานนะ
มันตายอยากไหม
อืมเก็บปืนพิษ
ไปนอนเอาไปซื้อเขา
เอ้ย เอาฟาร์มาดีวะ
นี่เบอร์ซี่ทำไมไม่พันยา
ตัวดีทำไมไม่ปัญญาเออช่างมันยิงให้ก็ได้ โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อคนไหนตามนี้ดิแกไปซื้อดิ
นี่ไง
ได้จะโยเยกแยกมินไม่มา
ไม่มาก ไม่มากอย่างเงี้ย
ได้
อยู่คนละประเทศกันเลย
อย่าโยเยกไปมาก
ว่าเน็ตไม่เอาเหรอ
กำลังไปมีนาทีในเดียวอยู่ตรงนี้เอง
เพื่อนจะไปไหนอ่ะเพิ่งไป ช่างมัน
ไปไปไปฉัน
เคยไปอะบุมิ
โอ้ยอย่าล้มนะไม่มีเหรียญอ่ะไม่มีเหรียญอ่ะมี100เดียวเองอ่ะ
ไม่เปิดเรามี300เลย รอเพื่อนไปเลย
ไปอย่างไปนู่นอ่ะไปประเทศ ปะ
เดี๋ยวพอตายไม่ได้ชุบลาตัวเดียว
เออ
มินไปสักคน
เทียบไปไหนไม่รู้
เจ๋ง
ต้องอยู่ร่วมกันจะได้ช่วยกัน
เจกไปคนละประเทศกันเลย เหลือยิดหนึ่งมันจะให้ทำมันจะให้เสืออะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันจะให้เก็บอะไรวะเนี่ยเหลือติดหนึ่งอ่ะเด็กเก็บของอ่ะ น้องเด็กบ้านมันหนอกเหล็กยังวะ
ได้มีปืนได้เลยดา
มีปืนไม้ปืนได้วันนี้เดี๋ยวอะไรก่อน หกสามหกเอ้ยกี่สามหกแล้วก็
กี่สบอกปืนได้บ้าง
สองชาร์จ
ปืนไหม
แล้วก็สองชาร์จ
ปืนที่ไม่เล่นตรงโรงงานนะปะ
ปืนนั้นใจดีนะ
เต็มอะ
อ๋อ
ชอบ ยิงแบบ
แต่มันยิงหัวแล้วก็ไม่ตายแล้วก็เดินสวนรอบไปปะ
อืม
ที่โรงงาน ยิงไม่ตายนี่ลองเก็บได้
เฮ้ยมินจะเจอคน
ไปไปได้
ยิงเลยไม่ต้องกลัว
ล้างล้างนั่นน่ะล้างกูดังล้างกูดังด้านหน้าจ้า
ต้องคอยจิตอยู่พุ่นนะ มันยังไงอะมิน
ล้างกูดังด้านหน้า
มาใช่นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
นู่นข้างบนน่ะ
นัวนัวนัวไอ้นัวน่ะดาทุกเลยวะ น่ะดาปลาบอกเลยอย่าโยไกมินเกินอย่าโยไกมินเกิน
ข้างล่าง ข้างล่างบุมินข้างล่าง
ไปชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนฮะเบอร์สามชุบได้ไหม
เฮ้ย
เบอร์สามชุบหน้าดาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปจุบเอง อะไรล้างมีอะไรล้างเรา
มินมีปืนฉีดยามันจะมียาไม่กี่ซองเองมีอยู่ซองเดียวเอง
ไปขึ้นไปสับตอนก่อนดิดา ดาว ดาวดามิด
ซ้ำ
หน้าดามาดามิด
ทำเลยนะ
เร็วเร็วเร็วดาเร็ว
แค่ยิงแค่ยิง
เออ
ทำไมไม่เอาปืนชงชาร์จยิงอ่ะเดี๋ยวได้เมจะได้มาก
ไม่มีกระสุนปืนซองชาร์จ
โอ้ยเก็บตั้งนานนั้น
อะไรบุมิน
ไปกันเถอะไปนั่งรถนี่กัน
ไปไปไป
รถตุ๊กตุ๊กเอ้ยไม่ใช่ตุ๊กตุ๊กสิตอนเนี้ยมาเร็วมาเร็วนักเรียน
อุ้ยรถรถรถ
หัดจิ๊บมาเร็วมาเร็ว ไปกันเรือเพื่อนอ่ะต้อง
ปั๊มยาเลย
จะขับรถ จะนางอ่ะเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่อ่ะ
ให้นาดาครับ
น่ารักครับน่ารัก
เอาตัวขับรถมาไม่เปื่อ
อ๋อพาเพื่อนพาขับรถมาเพ
โอเค ไปกันเถอะ ไปเลยไปตาม ไปหาเพื่อนกันเดี๋ยวเพื่อนตายไม่มีเรียน มาเร็ว
ไม่น่าตายเพื่อนน่าเก่งอ่ะก็ไปคนเดียว
หัวร้อนอย่าเพิ่งยืนด้วย
จริงเหรอ ไปเคบี้มากันเลยกี่กันเถอะ
เฮ็ด ก็
ก็เข้าวงดีเข้าวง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 ไปเข้าวงไปเข้าวงไปเข้าวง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 
มิน อ๋อไปติดตัวแล้วนู่น
ไปช่วยเพื่อนก่อนที่จะว่าไม่น่ารอด
นี่นะ
ข้างล่างยังคนแป๊บนึง
น่ารักลง
ไม่ได้ปั๊มยานี่
เออ เฮ้ย
มันยังไม่จ้ะ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
สวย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 
โทษโทษโทษ
ไม่ส่งเลยวะ เอาส่งไง นี่ไง
ส่งให้ได้ไปมาเอาส่งให้ อ่ะปั๊มยาใหม่นี่ยิงให้
ครับมิน
ไม่ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยไม่เปิด
กินให้อึบนึง ไม่เต็มที่เอาตัวมาแล้ว
ขับรถต่อไม่พูมิน
รอได้ยังไป
ไปเถอะ พาไปที่อ้าวเพื่อนเขาปลอดไปแล้ว
เอาแล้วเพื่อนยิงรถเป็นไหมวะ
นี่รถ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 เครื่องตรงนี้
เพื่อน
เอาแล้วเพื่อนยิงรถอ่ะ
นี่รถนี่รถนี่รถมาเอาเร็วมาเอาเร็ว เดี๋ยวเรานั่งก็ได้
ผู้มิน
เฮ้ยมันเบรกไม่ได้มันเบรกไม่ได้ ไป
ผู้มินไปกับจ้าเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อืม
เออไปเลยเดี๋ยวไปกับนาดาวะ
เออ
นาดาไปนะขับเลยขับเลย
เอา
ไปกับจ้าผู้มินนั่นเดี๋ยวเราตายไม่ได้
เดี๋ยว
ดามีเดียนดามีเดียนใส่ไหน
ไปนะ
เรียนเหรอ
มาให้นาดาขับไว้เดี๋ยวขับลงน้ำนาดามียาไหม
ยาหากอง
มาไม่ครับไม่มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรไปต่อ
อัลลอไม่มีเลยยืนเก็บของบนนานเลยป่ะ
<laughs> น่าดา
เฮ้ยไปไปไปมีคนอยู่มีคนชุบ
ไปไปชุบไป
เราสามคนมันอาจจะคนเดียว
กำลังขับมาเลย
ไม่ต้องมีตัวหนึ่งโค้งว่าตัวเนี้ย
มีเพื่อนมันยินอยู่ตัวเดียว ว่าแตก
โอ้ย
ตายไหม
ตายแล้วตายแล้ว ตายตายตายยิงช่วงทำนัดว่าเตกเลย
หาได้อยู่เผื่อนไหม
มันตายแล้วมันไม่ทันจุบ
ไม่ได้อยู่เผื่อน อ้าวเพื่อนครับ
นู่นมีไอ้
อ้าวยังคนแล้วบ่มิน
ไม่แต่ว่าไม่แต่ว่า
มินระวังมิน
อยู่ตรงไหน
ดาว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 
มินมัน ปล่อยคิวไอ้ดามั้งเดี๋ยว
นะกี้ใครยิงอ่ะ
เบอร์3
เรานี่ยิงตายเลย
เออไม่มีใครยิงใครยิงกันไม่ตัว
อยากได้สักคู่ปะเขาว่าเล่นจัง
วันยังไงเดี๋ยวจะไปชูบ้อง
ไม่ต้อง ขานเบอร์ที่
ใครก็ได้พาไปเสือสะคบเตติ
มินเนี่ย
ใครก็ได้ไปกับคอยดี
ไปชุบเพื่อนกันไปเสือสะโคบไปชุบเพื่อน
มาแล้ว เอ้ยมันทำไม
เอามินไปไหน
ดามาดามามินไป
เดี๋ยวนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเล่นก่อนตรงนี้เบอร์ชิว
อ้าว
มินชุบ
เฮ้ยเผื่อมีตัวมีตัวมีตัว
เฮ้ยอย่า
ยัง
มีตัวไปมีตัวไปเอาบ้าง
เดี๋ยวชุบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขับรถเกียง
มาจุบยัง อ้าวไม่มีจะครบนะไปมานี่
ไปตู้อื่นไปตู้อื่น ไปตู้อื่น
ตัวนี้ไม่มีจะครบ ตัวนี้ก็เสริมไม่ได้
ยิงไม่ถูกมันเลยเดี๋ยวขับรถนี่ก่อน
มินไปแล้วตรงนั้นมีตัว
มีตัว
ตรงไหนอ่ะตรงนี้
ตรงในบ้านตู้บ้า
บ้านตู้มีตัว
มันขับรถหนีไปเลยอ่ะ
เราต้องมีตัวตั้งสองสามตัวนึง
เพื่อนไปเก็บศพเพื่อนแล้วไปเก็บศพเดิมเลยเพื่อน
ได้อย่าลงจากรถสิ ให้มินจัดการเองมันเนี่ย ดาเมาคิวเร็ว ดาข้ามมาได้
นาเข้าไปเลยเนี่ย
ยิงได้ ได้ไหมดา
อุ้ยเดี๋ยวระวังระวัง
เอาคิวสวย
เย้ได้คิวแล้ว
มีเป็นเซนทางโคบดิ
ซื้อเลย
ฮ่าเธอเผื่ออะไรวะ
ใช่
ไม่น่าเสือสะโคบเลย
เจอคนสองตัวเลยเจอคนเจอคน
ไปไม่น่าเสือสะโคบเลยอ่ะ
นี่จะ
ไปช่วย เฮ้ย
นายยิงเลยนู่น เข้าไป
ตอนนี้มันตึงหน้า
อุ้ยรถระเบิดเร็ว
ดายิงไม่ได้นะ
รถระเบิดเร็ว
นาดาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เพื่อนช่วยหน่อย อุ้ยเจอคนระวังผู้มิน มันอยู่ไหนวะ ตอนนี้ก็ยังอุ้ยมีคนขับรถ
นาดาไปเข้า ไปเข้าวง
เดี๋ยว
อืม
เข้าวง
เข้าวงก่อนไป เข้าไปชุบเพื่อนในวง ได้รับพันยาดี
เนี่ยมันอี
เดี๋ยว
ทำเลยมันอีทำเลย
เออไม่ปืนเข้าไปชุบในวงเดี๋ยวเข้าไปชุบ
จุบในวง แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปที่สะพานก่อน
ดามีเรียนอะไร
ไปเลยไปเลย
ดามีเรียนอะไร
นี่อะไรอ่ะไปนี่ทางนี้เลย
เอา
เก็บเดียวไปก่อนนี่
มีจัดการตัวนี้ก่อนด้วย
ได้นะ ลง
นะดา
ลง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 ยิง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 
ยิงเลยดายิงเลย ยิงเร็วเออ
เออ
เอ้ย
เพื่อนชุบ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 
เอาเพื่อนที่ขับรถอีอย่างเดียว
ด้านล่างต้นไม้ต้นไม้
เขาไม่ชุบเพื่อนเออเบอร์ซี่
อืม
แล้วมันหนังเบอร์โอ้เบอร์